สวัสดีค่ะ รถแทรกเตอร์รุ่น B เข้าแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะคะ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ ตัว S ตัวท็อปนะคะ ไว้ใช้งานในไร่ในสวนบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนเนาะ พี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมากนะคะ ในส่วนของ บี สองเจ็ด นะคะ มาทีไรก็จะหมดไวตลอดเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องนี้ก็เข้าไปกดกันได้นะคะ เวลาน้ำตาลอัพคลิปใหม่ๆเนาะจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเลย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลยนะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซลคูโบต้านะคะ ดีเซลคูโบต้าแบบ Indirect Injection สาม สูบ สี่ จังหวะสูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ แรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี นะ สำหรับตัวนี้จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ปี หกหนึ่ง มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ ปี หกหนึ่ง มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย สภาพน้องเดิมๆเลยนะคะ สภาพสีสันเดิมเลยนะ ไม่ได้ผ่านการรื้อซ่อมทำเป็นแกะณจุดใดๆ รถมาถึงที่ร้านนะคะ ทางร้านเราจับล้างทำความสะอาดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาอัดรีวิวกันเลย สำหรับตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะคะ ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้ม ระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยสำหรับตัวนี้นะคะ สองเจ็ดสี่ศูนย์ ตัว S ตัวท็อปจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ ตอนนี้นะคะ หน้าไมล์น้องอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงาน ไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์จริงอย่างแน่นอนเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมโครงกันอ้อยนะ ก็เดี๋ยวน้ำตาลแจ้งในราคาตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะคะ จะราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะพี่ๆ สองแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ ก็คือส่งจบในราคานี้เลย สองแสนห้าหมื่น บาทได้ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ ตัว S สวยๆไปใช้งานกันเลยนะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นใบมีดดันดินหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นหางตัดหญ้าเนาะ ทางร้านเราก็มีจำหน่าย เดี๋ยวทักมาพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ ในส่วนของราคาเนาะสำหรับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะสำหรับตัวนี้น้ำตาลก็แจ้งไปในในส่วนของตัวรถและโครงกันอ้อยไปก่อนนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ก็มาชมมาทดลองขับกันได้ตลอดเลยนะคะ ทุกวันเนาะร้านเราเปิดทุกวันเลย สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมาชมกันได้ตลอดเลย แต่ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนนะคะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไป พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะ อันนี้น้ำตาลพาชมหน้าไมค์เนาะ ตัวนี้ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานนะ ราคานี้ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อุปกรณ์อื่นๆเสริมเพิ่มเติมทักมาพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้เนาะ ถ้าไม่ถ้าไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ ก็โอนมัดจำมาจองกันได้ หนึ่งถึงสองหมื่น ค่ะ ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ แล้วเราส่งจริงส่งชัวร์อย่างแน่นอนเนาะ จดเป็นหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วนะคะ ก็เสิร์ชเข้าไปใน Google ได้เลย หจก.จุดวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ นี่เลย พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวนี้ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ ตัว S ตัวท็อปเพิ่งเข้ามาหมาดๆวันนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีเลยนะ รุ่นขายดีของทางร้านเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ